ไปมาแล้วนะครับนี่ สวยงามครับ ท่านผู้ชมวันนี้ผมตั้มพรานผึ้งอ่างทองนะครับเรามาหาผึ้ง แล้ว เริ่มแล้วนะครับ นี่ดอก ดอกอะไรไม่รู้เล็บเขาเรียกอะไรเขี้ยวงู ผึ้งก็บินตอมอยู่นะครับนี่นะครับ
สวยครับสวย
นี่
แต่ว่า เกาะปุ๊บเก็บปั๊บเลยอะ
ผึ้งมิ้มนะครับ นี่คือผึ้งมิ้มนะครับ
สวยอันตราย
แล้วก็ตอนนี้ เจอรังเขาแล้วนะครับไปดูกัน มาดูรังกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ รังใหญ่พอสมควรนะครับเกาะกิ่งกระถินอยู่นะครับ ผึ้งมิ้มนะครับ มิ้มก็คือผึ้งนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผึ้งนะครับ ผึ้งหลวงก็ผึ้งใหญ่นะครับ ผึ้งมีหลายชนิดนะครับ โอเคขออนุญาตตีก่อนนะครับ คนควันไม่ถึงครับ ลมแรง เออ โอเคขอขึ้นก่อนนะครับ น่าเสียดายครับไม่ ไม่มีน้ำนะครับมีนิดเดียวนะครับ ก็ เอาไว้ เอาไว้แบบนี้นะครับ ไว้มาดูอีกรอบหลังนะครับ แต่หลังสวยอยู่นะครับ หลังใช้ได้เลย ไปดีกว่าครับไปหาหลังอื่นต่อ หลังจากนั้นมาก็เจออีกหนึ่งหลังนะครับจอดรถตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้มองนะครับออกรถไปบอกนั่นไงแม่บ้านบอก นี่ครับ นั่นนะครับ
หมาบนหัว
ขอเข้าไปตีกันครับต้องสู้กับลมนะครับลมแรง
หมามุ้ย
มามุ้ยไม่มีฝัก นะครับหลังนี้ก็ มีน้ำจนได้นะครับ หลังที่สองของวันนี้นะครับ นี่นะครับ หัวน้ำปิด อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ หน้าหนาวตีผึ้งง่ายนะครับ ผึ้งไม่ค่อยต่อยนะครับ ไม่ค่อยต่อยทีเดียวนะครับมันจะต่อยหลายๆที เพราะว่าลมมันแรงนะครับพ่นควันไม่ค่อยโดนนะครับ ไปครับ ตัดดีกว่า นี่ครับ โอเคไปได้ เจอกันรังต่อไป ตอนนี้ผมก็ ขับรถมา พักใหญ่ๆครับ มาเจอหนึ่งรังนะครับเข้าป่านี้มาก็เจอเลยนะครับ นู่นนะครับ ผึ้งมิ้งรังที่สาม เดี๋ยวไปดูกันครับ ขอต่อ บุหรี่ใส่ไม้ยาวๆก่อนนะครับ ลมมันแรงนะครับ ต่อไม้ เสียบบุหรี่ไว้นะครับแล้วก็ ลมควันนะครับ พ่นไม่ถึงนะครับน้ำดีด้วยนะครับยังสวยเลยนะครับรังนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าให้มันเมาอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า จะถ่ายคลิปนะครับก็เลยนานหน่อย ให้ดูนะครับ นี่ ชัดๆ โอเคครับขอตัดแล้วครับ ตอนนี้ได้ลงมาแล้วนะครับ โน้มกิ่งลงมานะครับนี่ครับโน้มกิ่งแล้วกิ่งมันหักพอดีนะครับ นี่ครับน้ำยังสวยนะครับ โอเคครับ ขอไปผูกก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินหารังต่อๆไปครับ ตอนนี้ผมก็มาลุยป่า เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่ทางเข้าเจอหนึ่งรังนะครับยังลุยอยู่นะครับแต่อยู่ข้างในตอนนี้เจอตรงนี้หนึ่งรังนะครับไม่ใหญ่นะครับ ไม่ไม่ใหญ่นะครับนี่นะครับ รังเล็กๆแต่เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ โอเคขอลุยกันครับ นะครับได้มาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า ผึ้งมันรังเล็กนะครับ แค่ผึ้งมันรังไม่ใหญ่เฉยๆนะครับ นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เจออีกหนึ่งรังนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างบนนะครับ เห็นแวบหนึ่งครับทีแรกนึกว่ารังนกนะครับ แต่ตาดีครับเห็นเป็นรังผึ้งก่อนนะครับ ขึ้นมาอยู่บนต้นแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันลมแรงอยู่นะครับ สูงพอสมควรครับ กิ่งก็เปาะนะครับกิ่งต้นเหลืองปีดาธรนะครับ นี่ครับขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ ดูน้ำนะครับ หัวน้ำยังสวยเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับหลังนี้ แจ๋ว ไปครับขอตัดแล้วลงก่อนนะครับลมมันแรงนะครับ ตอนนี้ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับนี่นะครับ หลังก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใหญ่ก็เล็กนะครับ ที่เห็นเล็กๆนี้ไม่ใช่ว่ามันจะใหญ่นะครับมันก็เล็กอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็น้ำลงนะครับก็เลาะตามทุ่งนามานะครับนี่ครับ น้ำลงแล้วนะครับแล้วก็ ในบ้านเจอหนึ่งรังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหัวน้ำกันนะครับ นี่นะครับดูหัวน้ำนะครับ อย่างสวยนะครับ เราก็บุหรี่ลมควันนะครับไม่พ่นแล้ว โอเคครับขอตัดก่อนนะครับ
คือร้านหนูสะดุดแสดงว่าวันนี้หนูจะต้องได้ผึ้งเต็มไม้และลูกค้าซื้อหมดแน่
โอเคครับขอตัดแล้วนะครับ หลังยังสวยนะครับนี่ แจ๋ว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  ตอนนี้ก็ขี่รถมาเจออีกหนึ่งรังนี่นะครับนี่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 อยู่ตรงนี้เลย ในบ้านเห็นนะครับ นี่ครับรถอยู่บนถนนนะครับ สายตากว้างไกลครับมองยาวครับมาดูแม่บ้านนั่งจ้องง้องอยู่ บ๊ายบาย มาตีรังนี้กันครับ น้ำเพียบเลย แต่น้ำผึ้งไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นดูนะครับ ลมก็โบกเข้าหาตัวด้วย เกาะสโหนนะครับ สโหนแห้ง ไม่รู้จะพ่นโดนหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอตัดไม้ต่อก่อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แล้วก็พอมีน้ำครับ ไปดีกว่า ตอนนี้ผมก็มาเจออีกหนึ่งรังนะครับ ถ้าไม่มุดดูก็ไม่เห็นนะครับ ไม่มุดมาเจอก็หาย นู่นครับ รังไม่ใหญ่นะครับ ขอทำการบู๊ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ครับได้ลงมาแล้วนะครับ ถึงรังจะเล็กนะครับ แต่คุณภาพสุดยอด อันนี้เจออีกแล้วนะครับ หนึ่งรังนะครับ ในบ้านเจอนะครับ นั่นนะครับดำๆ หาอุปกรณ์กันครับ หยิบก็ยาก ยุงก็เยอะ หลังไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่มีน้ำใช้ได้ครับ นี่ครับขอตัดแล้วนะครับ ตัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ น้ำอยู่แถบนี้เยอะนะครับแถบนี้มีหน่อยนะครับ ไปครับหากันต่อ แม่บ้านผมเจออีกแล้วครับถัดจากตัวนี้หน่อยเดียวเองฮะ เจออีกแล้วครับ ดู
ก็จะบอกให้รู้ไงว่าเสื้อสีชมพูไม่ได้หาผึ้งไม่ได้ แต่แค่ใส่คู่กันไม่ได้
มาเดินดูข้างหน้าได้ กุญแจอยู่นี่แล้ว
โอเคเขากินน้ำก่อน คุยกัน
ตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ เกาะต้นสะเดานะครับนี่นะครับ ถ้าผมจะเขี่ยก่อนพ่นมันจะต่อยผมไหม อันแน่ขยับแล้ว ได้กลิ่นควันบุหรี่นะครับ ทีแรกว่าจะ ยังไม่พ่น พ่นแล้ว ไม่รอแล้ว แข่งกับเวลานะครับเย็นแล้ว สวยครับรังนี้ นี่นะครับ สวยงามครับ ขอตัดแล้วนะครับ
นึกว่าจะมีคนมา
เจออีกหนึ่งรังนะครับตอนนี้ ลงมาดูนะครับ ก็
เล็กไม่เล็กไม่เล็กมีน้ำผึ้งมี
ไม่ใหญ่นะครับ
เอาหมด
มีน้ำผึ้งเราตอนนี้เราเก็บหมดนะครับผึ้ง ดูความสวยของหัวน้ำนะครับ หลังก็สวยนะครับ ดูนะครับ แจ๋วเลยนะครับ อขอตัดแล้วนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ
เล็กคุณภาพ
คุณภาพแจ่มเลยนะครับ ยอดน้ำเต็มๆอุ้ย
อุ้ย
บุหรี่ร่วง
ดับปะ
ดับขยี้ขยี้ขยี้ ไปครับไปหารังอื่นต่อครับ อ่ะครับ อีกหนึ่งรังนะครับ เจอแล้วนะครับ มาดูกันนี่ นี่นะครับ เราหาผึ้งหลวงไม่เก่งอย่างคนอื่นเขานะครับ เราก็หาผึ้งมิ้มต่อไปครับ ผึ้งหลวงต้องรอชาวบ้านโทรมาให้เอาออกอย่างเดียวนะครับ บางทีไปอยู่บ้านเขาทั้งหมดนะครับ ข้างนอกไม่ค่อยมี ครับมาลุ้นน้ำกันนะครับ เกาะโหนกิ่งเลยนะครับ ตัดก็ยากเลยอย่างนี้ผูกยากนะครับ ครับน้ำเต็มๆนะครับ ขอตัดครับ ไปมาแล้วนะครับนี่ สวยงามครับ เอาละครับท่านผู้ดู หลังเบ้อเร่อเลยครับโน่นครับ
น้ำลึก
แต่ แต่ มันอยู่ในน้ำนะครับ จะเอายังไง ต้องลุยครับ
บอกไว้เลยแหละว่าลึก
ลึกก็ต้องไปอ่ะ
หน้าอก
ไม่ถึงหรอก ลองไปดู ลุย เจอกัน ตอนขึ้นมา นั่น เราก็เห็นคนเปียกอ่ะ
ครึ่งเอว เพื่อที่จะลุยไปเอาผึ้งหนึ่งรัง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูผึ้ง
อืม
ว่าทำไมถึงต้องลุย
จริงๆจะลุยไปเอาผักบุ้งไม่ใช่เหรอ
เอาผึ้งนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ผักบุ้งไม่เอา
<laughs> เออ ย้อนแสงมาก
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับท่านผู้ดู เดี๋ยวจะให้ชมนะครับท่านผู้ดู ว่าทำไมถึงจะต้องมาเอารังนี้
ก็จะ ลุยน้ำไป อยู่ชายน้ำ ครึ่งเอวแม่น้ำ
ก็ถ้าถ้าลงตรงนี้ก็ครึ่ง
ระวังด้วย
เกาะต้นสแกนะครับ
เกาะต้นสะแกค่ะ อยู่ในน้ำ
เดี๋ยวต้องเอาตัวเอาผึ้งไปเขย่าข้างบน เดี๋ยวมันจมน้ำ จะได้ทำให้เรา ต่อได้เว้ยจะดูจะตัดตรงนะเว้ย
<laughs> ก็หนูบอกให้ชะโดกัดตูดเนี่ยจะได้เอาไปแกง มีพริกแกงแล้วมีผักบุ้งแล้วไงไม่มีปลาชะโด
ก่อนว่ามันมีอะไรติดอีกไหมเดี๋ยว
ฝั่งนี้มีไม้ติดเต็มเลย ถอดรหัสอยู่ใช่ไหมตอนนี้
กู้ระเบิด
กลัวระเบิด โอ้โหอย่าทะลุไปนะ มดกัด ระวังนะ
จะมีอะไรติดอยู่ตัวนะ
ไม่เห็นค่ะฝั่งนี้ เออมันไกลเกิน อยู่ในพุ่ม
อยู่ในพุ่มเถาสะอึก
ใช่แล้วก็มองไม่เห็นด้วยเนี่ยในกล้องอ่ะ ได้แล้ว
ตอนนี้ตัดได้แล้วนะครับ
อ่าฮะมีงูด้วยนะ <laughs> มีงูด้วย
มีด้วยเหรอ
คราบงูแล้วก็งูก็เลยขึ้นไปบนยอด
หัวงู
น่าจะงูได้แล้ว
นี่ครับ ท่านผู้ชม เสี่ยงลุยน้ำมานี่เพื่อรังนี้เลย ดูหัวน้ำครับ
น้ำครึ่งเอวนะคะ เพื่อรังนี้ ถึงไหมน้ำครึ่งเอว
ถึง
เกือบ
แต่ทีนี้จะลงยังไง
ไปรับไหม พากันพากันเล่นน้ำ โอ้ยมดกัดโอ้ยจะเกือบลงน้ำเลย ดีๆค่ะดีๆค่ะ
ตอนลงนี่แหละ
เอ้ย
เดี๋ยวจำทางขึ้นไม่ได้วะ
ทางนู้นทางนู้นซ้ายซ้ายซ้าย
ขวา
เออนั่นแหละซ้ายหนูขวาพี่อ่ะ มาแล้ว ลุยน้ำลุยน้ำ ขาไปไปทางขากลับกลับอีกทาง ได้แล้ว
นี่ครับ ยังงาม
ต้อนรับหน้าหนาวเลยนะเนี่ยรังเนี้ย โอ้เฮ้อน้องไต่หู น้องรักมากเลยน้องกระซิบต้องปุกที่หู
นี่นะครับ ยอมเปียกเพื่อเธอ ไปโอเคครับไปเจอกันรังหน้าครับ แจ่ม ครับแล้วก็มาเจออีกหนึ่งรังนะครับหลังจาก ลุยน้ำกันมา แล้วก็พักใหญ่เลยขับรถมานะครับมาเจอนี่อีกหนึ่งรังนะครับ อยู่ชายน้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้น่าจะง่ายกว่า รังที่แล้วนะครับนู่นนะครับ ไม่ใหญ่นะครับรังนี้ เดี๋ยวขอตีก่อนนะครับ อ่าก็เอาใบยูคานะครับ จุดไฟก็ลองเป่าดูนะครับไม่มีน้ำนะครับรังนี้ปล่อยไว้ครับ นะครับ รังเมื่อกี้ไม่มีน้ำครับมาดูรังนี้ครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับก่อนกลับบ้าน นั่นอะไรเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนครับ ว่าใช่หรือเปล่า อ๋อนี่ไม่ใช่นะครับตาถั่วครับ หลังนี้ใช่แน่นอนครับ หาใบไม้พ่นกัน หาใบหาใบไม้เป่าควันกันครับ แค่นี้พอครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ถึงรังจะเล็กแต่ก็ ใช้ได้ครับสวยครับ สวยงาม แจ๋ว ขอตัดนะครับ นี่ครับงามมากครับรังนี้ ถึงรังจะเล็กนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่นะครับ